สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจอยจะพามาทำลาบปลาหมึกนะคะลาบปลาหมึก เริ่มจากเราล้างปลาหมึกก่อนเนาะ เขาเขาเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวล้างอย่างเดียวนะคะ เขาเขาล้างมาให้เรียบร้อยแล้ว กินปลาตัวเล็กเข้าไปต่างหากนะปลาหมึกเนี่ยเขาก็ว่าทำไมมันหนักจัง กินปลาตัวเล็กเข้าไปด้วย โอ้ อ่าก็จะมี ผักตัวนี้นะคะหั่น ผักผักใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็จะมี น้ำมะนาว
ว่าไงคะแม่ครัวเสร็จยังคะ
เดี๋ยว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 
แซ่บๆนะคะ
นี่จ้ะมีสาระแหน่ด้วยนะจ๊ะสาระแหน่ด้วยจ้ะ อ่ายายจอยเริ่ม ทำก่อนนะ นี้ นี่ค่ะ เอาตัวนี้ออกก่อนนะคะเอาปีกมันออกก่อนเนาะ คีบ <laughs> มีมีปีกด้วยปลาหมึกมีปีก ก็เอาใส่ถ้วยไว้เอ้ยเอาใส่หม้อไว้เนาะ ใส่หม้อไว้ก่อน อุ้ย เราก็ทำความสะอาดตรงนี้ไป ฟันมันก็เอาออกนะคะฟัน เขาไม่ได้เลาะฟันออกให้ เขาไม่ได้เอาฟันเขาเอาแต่ เขาเอาแต่อะไรอะติดออกมาเลย เขาเอาแต่ ตามันออกค่ะ ที่เป็นหมึกๆอะค่ะเอาออก โอ้ยมือ จอยเร่งทำอะค่ะยายจอยเร่งทำ เพราะว่ามีคนมาขอกินข้าวแล้ว อันนี้คือมีไข่ด้วย ว้าว มี อะไรอ่ะ ไม่สะอาดเลย เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เราก็จะ หั่นเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ หั่นจะหั่นอย่างนี้นะคะ หั่นอย่างนี้เลยท่อนใหญ่ๆ เดี๋ยวมันก็หด นะคะ เดี๋ยวมันก็หดค่ะ อืม ออกไม่หมดเลย ค่ะยายจอยขอ อ่า ล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะยายจอยก็ล้างอย่างนี้แหละค่ะ ก็ล้างปกตินะคะ ก็เติมน้ำนิดนึงค่ะ เราจะเอาไปรวน โอ้ รวนก่อนนะคะ รวนก่อนนะคะ ยังไม่สุก ก็คือ แม่ ได้ประมาณนี้นะคะ เรารวนประมาณนี้นะคะ ให้สุกๆค่ะ เรามาทำน้ำยำกันเลยนะคะ ไข่เน่าก็จะเค็มเนาะ น้ำปลานะคะ อนุญาตหน่อย แล้วก็ น้ำตาลนิดนึงให้กลมกล่อมค่ะ ปกติเขาไม่ใช้แล้วค่ะ แล้วก็ ผงนัวนะคะ พริกนะคะ พริกป่นนะ ถ้าถ้าใส่น้อยมันก็จะคาวนะคะ พริกป่น น้ำมะนาวค่ะ ดูนะคะว่าจะแล้วแต่คนชอบนะ ชอบรสไหนนะคะ เดี๋ยวนะคะ ชิมก่อนนะ อือหือ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ จะได้ไม่อืด เดี๋ยวชิมใหม่ น้ำตาลนิดนึง จะจี๊ดไปเนาะ อืม นะ แล้วตามด้วย ปลาหมึก กินคนเดียวค่ะอันนี้ นี่ไม่ใส่ไม่ใส่หัวหอมนะคะ ไม่ใส่หัวหอม ค่ะ ไม่ใส่หัวหอม นี่นะคะลาบ เดี๋ยวเรามาจัดจานดีกว่านะคะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบหัวหอมนะคะ ไม่ชอบหัวหอมค่ะ เรามีผัก ผักตอนนี้ก็ล้างแล้วค่ะ แล้วก็ โรยด้วยค่ะ โรยเลยค่ะ โรย โรยสะระแหน่นะคะ นี่คือเราลาบปลาหมึกค่ะ ลาบปลาหมึก นะคะ ลาบปลาหมึกสูตรยายจอยเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ